สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่องของเราช่องที่รวมทุกเรื่องราวเข้มข้นในโลกวอลเลย์บอล โดยเฉพาะเรื่องราวของนักกีฬาสาวไทยที่วันนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาเพราะสิ่งที่กำลังจะเล่าให้ฟังต่อจากนี้เป็นเกมเป็นฟอร์มเป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้ทั้งเกาหลีต้องเงียบทั้งยุโรปต้องหันมามองและทั้งโซเชียลต้องพูดถึงเป็นล้านวิว วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกหนึ่งในแมตช์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดของฤดูกาลพรพรรณเกิดปราชญ์มือเซตทีมชาติไทยโชว์ฟอร์มระดับมาสเตอร์คลาสฟาดเรียบคุมเกมอยู่หมัดดันเพื่อนรัก ครอมบี้ทะยานสู่จุดสูงสุดในอาชีพพร้อมพาทีม PVF กลายเป็นกระแสระดับโลกยอดเข้าชมทะลุ 10 ล้านวิวจนสื่อตะวันตกพร้อมใจกันสดุดีนี่ไม่ใช่แค่เกมวอลเลย์บอลแต่มันคือเรื่องราวของความเชื่อใจมิตรภาพและคุณภาพที่แท้จริงของนักกีฬาไทยในเวทีโลก บรรยากาศก่อนเกมต้องบอกเลยว่าตึงเครียดมากฝั่งเกาหลีเองถูกมองว่าเหนือกว่าในแง่โครงสร้างทีมประสบการณ์ลีก และความคุ้นเคยกับเกมระดับสูงแฟนเจ้าถิ่นเข้ามาเต็มสนามเสียงเชียร์กระหึ่มตั้งแต่วอร์มอัพนักกีฬาหลายคนของเกาหลีถูกจับตาเป็นพิเศษโดยเฉพาะตัวตีหัวเสาและบอลเร็วที่ขึ้นชื่อเรื่องพลังและความแม่นยำแต่ในอีกมุมหนึ่งทีม PVF ที่มีพรพรรณเป็นหัวใจของเกมถูกมองว่าเป็นทีมที่น่าจับตามากกว่าจะเป็นทีมเต็งไม่มีใครคิดว่าพวกเขาจะมาคุมเกมได้ขนาดนี้สิ่งเดียวที่หลายคนพูดตรงกันคือถ้าพรพรรณเล่นได้ตามมาตรฐานของเธอเกมนี้อาจไม่ง่ายอย่างที่คิด เสียงนกหวีดเริ่มเกมเซตแรกเปิดมาด้วยความเร็วสูงทันทีเกาหลีพยายามเล่นบอลเร็วบีบเกมด้วยเสิร์ฟหนักหวังตัดจังหวะการเซตของพรพรรณแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือพรพรรณอ่านเกมขาดเธอไม่เร่งไม่หล่นและเลือกใช้บอลสั้นผสมบอลยาวอย่างชาญฉลาด แต้มแรกของเกมมาจากบอลหัวเสาที่ครอมบี้ขึ้นฟาดเต็มแรง ลูกนั้นไม่ใช่แค่แต้มธรรมดาแต่มันคือสัญญาณว่าวันนี้การประสานงานของสองคนนี้มาแน่เซตของพรพรรณลอยสวยความสูงพอดีจังหวะแป๊ะจนบล็อกฝั่งเกาหลีขึ้นไม่ทัน แต้มต่อมาพรพรรณหลอกบล็อกด้วยบอลเร็วหนึ่งจังหวะก่อนจะหักข้อมือเปลี่ยนไปเล่นบอลหลังทำเอาผู้เล่นเกาหลีถึงกับชะงักเสียงในสนามเริ่มเงียบลงเล็กน้อยเพราะเริ่มเห็นแล้วว่าเกมไม่ได้เป็นไปตามแผนที่วางไว้ สกอร์ขยับขึ้นมาแบบสูสีแต่ทุกครั้งที่เกมดูเหมือน จะเข้าทางเกาหลีพรพรรณ จะเป็นคนหยุดโมเมนตัมนั้น เธอใช้บอลผสมแทบทุกตำแหน่งเปิดโอกาสให้เพื่อนเล่นง่ายไม่ฝืน และที่สำคัญคืออ่านบล็อกคู่แข่งได้อย่างแม่นยำครอมบี้ในเกมนี้เหมือนได้ปลดล็อกตัวเองจากตัวตีที่บางครั้งถูกจับตายด้วยบล็อกสองชั้นกลายเป็นตัวจบสกอร์ที่เกาหลีรับมือแทบไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นการตีฉีกบล็อกการหยอดหรือการเปลี่ยนจังหวะเธอทำได้หมดและทั้งหมดนั้นเริ่มจากมือของพรพรรณ เซตแรกจบลงด้วยชัยชนะของ PVF เสียงฮือฮาเริ่มดังขึ้นในโซเชียลทันทีแฟนวอลเลย์บอลในเกาหลีเริ่มตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับทีมของพวกเขาในขณะที่แฟนต่างชาติเริ่มแชร์คลิปจังหวะเซตของพรพรรณแบบรัวๆเข้าสู่เซตที่ 2 เกาหลีพยายามแก้เกมเพิ่มความดุดันในการบล็อกและเสิร์ฟใส่พรพรรณโดยตรงแต่สิ่งที่หลายคนอาจลืมไปคือพรพรรณคือหนึ่งในมือเซตที่ผ่านเกมกดดันมาแล้วแทบทุกระดับโลก เธอรับมือกับแรงกดดันได้อย่างนิ่งใช้การเคลื่อนที่เร็วเปิดมุมเซตที่หลากหลายจนบล็อกฝั่งเกาหลีเริ่มสับสนว่าควรจะไปทางไหนหลายครั้งเห็นชัดว่าบล็อกขึ้นช้าไปครึ่งจังหวะซึ่งในระดับนี้แค่นั้นก็เพียงพอให้โดนลงโทษ ครอมบี้ยังคงร้อนแรงตีได้แทบทุกจังหวะ และที่น่าทึ่งคือเปอร์เซ็นต์การทำแต้มที่สูงมาก สื่อตะวันตกที่ถ่ายทอดสดเกมนี้ถึงกับเอ่ยปากว่า นี่คือการเซตที่ยกระดับเพื่อนร่วมทีมอย่างแท้จริง ช่วงกลางเซตเกาหลีพยายามเปลี่ยนตัวหวังหยุดเกมรุกของ PVF แต่พรพรรณตอบโต้ด้วยการเล่นบอลเร็วตรงกลางสนามทำให้แนวรับแตกกระจายเกมเริ่มไหลเข้าทาง PVF อย่างชัดเจน เซตนี้จบลงด้วยสกอร์ที่ขาดกว่าที่หลายคนคาดเสียง ในสนามเงียบลงอย่างเห็นได้ชัด ในขณะที่โซเชียลเริ่มเดือดคลิปไฮไลท์ถูกอัปโหลดแบบนาทีต่อนาทียอดวิวพุ่งแบบกราฟตั้งชัน เซตที่ 3 คือเซตแห่งการพิสูจน์ใจเกาหลีไม่ยอมแพ้ง่ายๆ พวกเขาเปิดเกมรุกแบบสุดตัวเสี่ยงทุกจังหวะเกมกลับมาสูสีอีกครั้งแต่นี่คือจุดที่พรพรรณแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำ ทุกครั้งที่ทีมเสียแต้มเธอจะเป็นคนเรียกเพื่อนเข้ามาคุยปรับจังหวะปรับตำแหน่ง และส่งสัญญาณชัดเจนว่า เรายังอยู่ในเกม การสื่อสารในสนามของเธอคือสิ่งที่สื่อต่างชาติชื่นชมมาก ช่วงท้ายเซตสกอร์เบียดกันสุดๆเกาหลีได้แต้มไล่มาแต่ในจังหวะสำคัญพรพรรณเลือกเซตบอลให้ครอมบี้ในจังหวะที่หลายคนคิดว่าจะไปตำแหน่งอื่นลูกนั้นถูกฟาดลงไปอย่างเฉียบขาดปิดเซตและปิดเกม ทันทีที่เกมจบภาพของผู้เล่นเกาหลีบางคนถึงกับน้ำตาคลอแฟนเจ้าถิ่นเงียบงัน ในขณะที่ฝั่ง PVF โผเข้ากอดกันกลางสนามมันไม่ใช่แค่ชัยชนะแต่มันคือการล้มภาพจำเดิมๆ หลังเกมสื่อเกาหลีหลายสำนักใช้คำแรงอย่างช็อกและคุมเกมไม่ได้ ในการพาดหัวข่าวขณะที่สื่อตะวันตกเลือกใช้คำว่า Masterclass Setting เพื่ออธิบายฟอร์มของพรพรรณ โซเชียลมีเดียแทบแตกแฮชแท็กเกี่ยวกับเกมนี้ติดเทรนด์หลายประเทศยอดวิวรวมทุกแพลตฟอร์มทะลุ 10 ล้าน ในเวลาไม่นานคอมเมนต์จากแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกหลั่งไหลเข้ามาบางคนบอกว่านี่คือหนึ่งในฟอร์มมือเซตที่ดีที่สุดของฤดูกาล แฟนชาวไทยเองก็ภูมิใจไม่แพ้กันหลายคนบอกว่า นี่คือเหตุผลว่าทำไมพรพรรณ ถึงเป็นหัวใจของทุกทีมที่เธอเล่นและทำไมเพื่อนร่วมทีมถึงเล่นได้ดีขึ้นเมื่ออยู่กับเธอ คำถามต่อไปที่หลายคนเริ่มพูดถึงคือหลังจากนี้ PVF จะไปได้ไกลแค่ไหนถ้าฟอร์มแบบนี้ยังต่อเนื่องโอกาสเข้ารอบลึกๆ หรือแม้แต่ลุ้นแชมป์ก็ไม่ใช่เรื่องไกลเกินฝัน ส่วนพรพรรณเองชื่อของเธอถูกพูดถึงในวงกว้างมากขึ้น มีนักวิเคราะห์เริ่มจัดเธอขึ้นอยู่ในกลุ่มมือเซตระดับท็อปของลีก และถ้ารักษามาตรฐานแบบนี้ได้ต่อเนื่องเราอาจได้เห็นอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านี้อีก สิ่งที่ต้องจับตาต่อจากนี้คือการปรับเกมของคู่แข่งทุกทีม จะต้องหาวิธีหยุดการเซตของพรพรรณและลดอิทธิพลของเธอในสนามแต่จากที่เห็นในเกมนี้บอกเลยว่าไม่ง่าย นี่คือเกมที่แสดงให้เห็นว่าความเข้าใจเกมความนิ่ง และความเชื่อใจในเพื่อนร่วมทีมสามารถเปลี่ยนผลการแข่งขันได้จริง และนี่คือเหตุผลว่าทำไมวอลเลย์บอลถึงเป็นกีฬาที่ดูแล้วหยุดไม่ได้ เรื่องราวของพรพรรณและครอมบี้ในเกมนี้จะถูกพูดถึงไปอีกนาน และมันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของบทใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าสำหรับทั้งคู่และทีม PVF ในเวทีระดับโลก